ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะครับ จังหวัดลำปางออกหน่วยให้บริการจดทะเบียนคนพิการแบบเบ็ดเสร็จเคลื่อนที่ครั้งที่ ห้า พื้นที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ประธานแม่บ้านมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการภาคีเครือข่าย เพื่อสวัสดิการคนพิการเชิงรุกจังหวัดลำปาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมการออกหน่วยให้บริการจดทะเบียนคนพิการแบบเบ็ดเสร็จเคลื่อนที่ พื้นที่อำเภอแม่เมาะ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป โรงพยาบาลลำปาง โรงพยาบาลแม่เมาะ ที่ว่าการอำเภอแม่เมาะ พร้อมภาคีเครือข่ายได้จัดโครงการนี้ขึ้นครับ
ในงานค่ะมีการชี้แจงเอ่อขออภัยค่ะในงานมีการชี้แจงขั้นตอนการจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการ การบรรยายสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กระบวนการขอรับสิทธิและสวัสดิการภาครัฐ โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดลำปางพร้อมวางแผนการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางทางสังคมร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โครงการดังกล่าวค่ะเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ
ครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ร่วมกันออกหน่วย